ที่วัดเกาะตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นายศักดาเนติพัฒน์ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร นายพรชัยแสงสว่าง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยหัวหน้าสำนักงานและพนักงาน ร่วมในโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 4 โดยมีนายกองเอกอาวุธวิเชียรฉาย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ส่วนราชการและหน่วยงานภาคีต่างๆ มาร่วมให้บริการแก่เกษตรกร โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ เป็นรูปแบบหนึ่งของการแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในพื้นที่ พร้อมทั้งการให้บริการที่สอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกร โดยการถ่ายทอดความรู้ให้เกษตรกรไปในคราวเดียวกัน เป็นประโยชน์ต่อเกษตรกร เนื่องจากเกษตรกรจะได้รับบริการแบบครบวงจรในทุกด้าน ซึ่งเป็นการนำบุคลากร อุปกรณ์เครื่องมือ และองค์ความรู้ด้านการเกษตร ด้านวิชาการของคลินิกต่างๆ ตลอดจนการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตร จากทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาคีต่างๆ บูรณาการร่วมมือกันพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกร ให้สามารถทำการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน เพื่อให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงบริการอย่างครบวงจร สามารถช่วยแก้ปัญหาการประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ซึ่งสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร ได้บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านการเกษตร พร้อมได้แจกเอกสารประชาสัมพันธ์ การขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกร กองทุนการออมแห่งชาติ รับสมัครมือปาดตาล มีดเดี่ยวเกี่ยวเงินแสน ซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ได้นำองค์กรเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร นำผลิตภัณฑ์ของกลุ่มมาจำหน่าย เป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่ม พร้อมทั้งได้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรที่มาร่วมโครงการ ได้รู้ถึงบทบาทภารกิจหน้าที่ของสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร และสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสมุทรสาคร อย่างถูกต้องตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พ.ศ. 2553 ต่อไป
เป็นภารกิจของสภาเกษตรกรนะครับ ที่จะมาร่วมมือกัน ในการออกคลินิกเพื่อที่จะได้นำ <coughs> สินค้าเกษตรแปรรูปหรือสินค้าของเกษตรกร มาแนะนำตัวให้รู้จักกันนะครับ และก็มารับรู้เรื่องราวร้องทุกข์ของเกษตรกรที่มีปัญหาในเรื่องของ ผลกระทบนะครับ วันนี้ก็ได้มีชาวบ้านนะครับ กลุ่มเกษตรกรที่มีปัญหาเรื่องปลาหมอสีคางดำระบาดนะครับทำให้ สัตว์น้ำที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ยได้หมดไปเนื่องจากว่าได้มีปลาหมอสีคางดำนั้นมันกัดกินสัตว์น้ำที่เลี้ยงไว้นะครับก็เลย ท่านได้นำปลาหมอสีคางดำนั้นมาแปรรูปเป็นปลาหมอสีคางดำแดดเดียวเพื่อให้เราได้บริโภคนะครับเป็นการกำจัดปลาหมอสีคางดำไปในตัวแล้วก็ส่วนหนึ่งก็ให้ ผู้ที่มาในงานนี้ได้รู้ว่าปลาหมอสีคางดำนั้น นำมาบริโภคได้เพื่อได้ช่วยกันนะครับกำจัด ภัยตัวนี้ออกจาก แม่น้ำลำคลองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วสภาเกษตรกร ของเราก็จะได้สนับสนุนเพื่อที่จะทำลายปลาหมอสีคางดำในอนาคตด้วยขอบคุณครับ